อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นนะฮะ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผม ก็ตั้งแต่เดือนบวชครับ เดือนรอมฎอน ก็คือผมไม่มีเวลามาครับ ทำแต่กะทิครับ เพราะว่ากะทิขายดีมากครับในช่วงเดือนรอมฎอนครับ อย่างหนึ่งก็คือไม่ค่อยมีแรงมานะฮะ ก็วันนี้ครับ จบเดือนศีลอดนะฮะ มา วันนี้ก็คันไม้คันมือครับผม หาเหยื่อปลากระดี่มาได้ประมาณ 11 ตัวครับ เดี๋ยวไปปักให้ดูครับ เป็นเบ็ดยาว 180 นะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นเหยื่อปลากระดี่นะครับผม แล้วก็บวกด้วยเบ็ดโฟมนะฮะ ผมใช้เหยื่อ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ เหยื่อเป็นหอยเชอรี่ ผมหมักกับไข่นะครับผม หมักตอนเช้านะ เดี๋ยวไปปักดูนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานเลยนะครับผม ถ้ามีเวลาก็มาคืนนี้ฮะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็มาพรุ่งนี้เลยนะครับผม Tengok ni. Wah, kita kat sini. อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับ ก็วันนี้มาดูเบ็ดกันนะครับผม เมื่อวานตอนเย็นผมเอาเบ็ดเหยื่อปลากระดี่ 10 หลังนะครับผม แล้วก็ลองเอาเบ็ดโฟมมาด้วยนะฮะ ก็คือเบ็ดปลากระดี่ เหยื่อปลากระดี่ 10 หลัง 10 คันนะครับผม แล้วก็เป็นเบ็ดโฟมเหยื่อหอยเชอรี่หมักกับไข่นะครับ อีก 10 ตานะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะ มาดูผลงานครับผม ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับผม นี่ครับ ตาแรกครับ ตรงนี้เหมือนจะหลุดนะครับผม นี่ เหยื่อหมดครับ มาดูตาที่สองตรงนี้ครับผม สายตึงอยู่ครับ เหยื่อหมดเหมือนกันครับ ตรงนี้สายตึงนะครับผม ว่ามีตัวหรือเปล่าครับ สายตึงครับผม เอ้า หลุดเฉยครับ เอ๊ะ ครับผม ครับ นี่ครับ ไอช่อนใหญ่ครับผม นี่ครับ ตัวสวยครับผม ตัวนี้ นี่ครับ เหยื่อหอยเชอรี่หมักด้วยไข่นะครับผม น่าจะโดนตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ ตรงนี้อีกหนึ่งครับ สายจะตึงๆ นะฮะ เอาละครับผม เดี๋ยวมาดูหมายในสวนมะพร้าว สวนทุเรียนนะครับผม เป็นหมายที่ผมเคยมาปักเหยื่อด้วยเหยื่อปูนะครับผม ช่วงที่ก่อนฝนมานะครับผม แต่ว่าตอนนี้เป็นฤดูแล้งนะครับผม ฤดูที่น้ำลงเยอะนะ เหมือนคันด้านหน้านี้มันมีการดึงนะครับผม แต่ว่าไม่แน่ใจจะเป็นปลาหรือว่าจะเป็น นี่ครับ เป็นงูครับผม นี่ครับ อุ้ย ผมก็วิ่งมาซะเร็วด้วยครับ นึกว่าปลาครับ แต่ว่าเป็นงูครับผม นี่ครับ เบ็ดโฟมอันนี้สายตึงครับผม มีตัวหรือเปล่าครับ บิสมิลลาห์ ว่าหลุดอีกแล้ว โอ้ ใหญ่ครับ อุ้ย นี่ครับ เหยื่อปลากระดีไม่กินครับ มากินเหยื่อหอยเชอรี่ครับ โอ้ ใหญ่จัดครับ นี่ โอ้ ไซส์โลครับผม นี่ เป็นเหยื่อ เป็นเบ็ดโฟมครับ เหยื่อหอยเชอรี่หมักด้วยไข่นะครับผม นี่ โอ้ ใหญ่ครับ ตายนะฮะ เสียดายครับ เมื่อคืนไม่มีเวลามานะ โอ้ เสียดายครับ อันนี้สายตึงอีกแล้วครับผม สายตึงอีกแล้ว โอ้โห ตายอีกแล้วครับ เสียดายมากครับ เมื่อคืนฮะ ไม่ได้มาครับผม นี่ครับ ใหญ่เลยครับผม โอ้ย กินดีมากครับ เหยื่อหอยเชอรี่หมักด้วยไข่นะครับผม ต่อไปครับผม แวะมาดูรอบสักหน่อยครับผม ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ มาครับผม นี่ครับ อุ๊ฟ นี่ครับ มาดูอีกลูกครับผมตรงนี้ ตัวหรือเปล่าครับ เหมือนจะมีครับ บิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นของเบ็ดโฟมนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น นี่ครับ ลอบครับ ยังมีอีกครับผม มีอีกสองลูกครับ ไปดูกันครับ ไซส์สวยอยู่ครับ นี่ โอ้ย สุดยอดครับ มาอีกตัวครับผม ตัวที่สามครับ กับการกู้ลอบนะครับผม นี่ครับ เป็นหมายในสวนปาล์มครับผม ลูกสุดท้ายครับผม เหมือนจะไม่มีนะฮะ สรุปผลงานวันนี้นะครับผม นี่ นี่ครับ ได้มาจากเบ็ดโฟมนะครับผม เป็นเหยื่อหอยเชอรี่หมักด้วยไข่นะครับผม ได้สามตัวใหญ่ๆ นะครับผม แล้วก็ลอบสามตัวครับ แต่ว่าเบ็ดด้วยเหยื่อปลากระดีไม่ได้นะฮะ อันนี้เป็นคลองชลประทานที่ผมลงคลิปเมื่อวานนะฮะ ที่ได้ปลาครับผม แต่ว่าอันนี้ดักที่ทุ่งนานะฮะ โอเคครับผม สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม